มาเพิ่มโล่เข้าไปอีกครับ โอ้โห Titan Slayer ครับผม ว้าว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 ร่วงไปจ้าร่วงไปจ้า สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูหุ่นปลาหมึก 6 ปืนเดกอนกัน <laughs> โอ้ ซึ่งเดกอนนะครับผมไม่ได้มาตัวเปล่าอยู่ที่เลเวล 25 หรือว่าเทียบเท่ากับเลเวล1 Mark 3ครับเลือดจะอยู่ที่ 200,300 speed อยู่ที่ 60 ไมล์ต่อชั่วโมง และโล่ Aegis ครับผมอยู่ที่ 170,000 และ skill ของเจ้าเดกอนครับผมก็คือ Shield Surge เวลาเจ้าเดกอนใช้ skill ครับมันก็จะฮิวโล่ได้รุนเร็วและรุนเร็วและรุนแรง อะไรผ่านกันเลยแผลบแผลบแผลบ <laughs> แต่ว่าไม่ได้มีแค่หุ่นและปืนเท่านั้น มันยังมี Drone Seeker Drone Seeker ครับผมความสามารถแรกเลยคือมี quantum sensor จะมีตาทิพย์ในระยะ 210 เมตรตลอดไปเลยนะ ไม่ต้องกดเลยนะ คือเข้าไปในระยะปุ๊บ ใครหายตัวอยู่ก็จะเห็นเลยครับผม แล้วก็เพิ่มเลือดให้เรา 10% ครับ และความสามารถที่โคตรจะเวอร์ ว้าว Counter Suppressor ครับผม Counter Suppression สิแหม เวลาที่ศัตรูที่ยิงเรามา <laughs> ศัตรูจะปืนแดงลดลง damage ลดลง 50% แล้วยังไม่เท่านั้นครับผมมี Counter Blind ด้วยศัตรูที่ยิงเราก็จะ blind ตาบอด แต่ว่าอาจจะประมาณ2 วินาทีประมาณนั้นได้ครับผมตาบอดแป๊บเดียว แต่ก็ถือว่าตาบอดอะนะ <laughs> แต่ยังไม่เท่านั้นครับผมมีสิ่งที่แบบ เวอร์ ยันแม่ครับผม Muse ความสามารถ shutdown ครับผมคือศัตรูที่โดนเนี่ยจะถูก EMP และ Blind อุ้ย แต่คิดว่าเท่านั้นใช่ไหมไม่ใช่ครับผมไม่ใช่แค่ EMP และ Blind มันยังมีป้อมปืน Lockdown Blast ด้วย ว้าว คือศัตรูที่โดนก็จะถูกล็อกขาอีกต่างหาก บ้าไปแล้ว EMP Blind ล็อกขาโอ้โหอัปเดตหน้ามันอะไรกันวะเนี่ย ว้าวโอเคเพื่อนๆใน test นี้ test แรกของเจ้าเดกอนนะครับผมก็จะลองใช้จับนี่เลยครับผมปืนลูกซองใหม่ Splinter นะ เดจาครับผมเลเซอร์800 up เป็น1,100เฮลก็ปืนนี้เลยครับผมซิกสเตอร์ เทเมอร์ครับและตบท้ายด้วยโวลเจาะเกราะไปครับเพื่อนๆไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าเดกอนที่เล่นใน test แรกเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมไปกันเลยว้าว ยึดครองครับผม เราจะเปิดด้วยอะไรวะเนี่ยลองปืนเก่าๆก่อนแล้วกันนะ ไปครับผมเจาะครับ นี่ โอ้นานไง โดนโดรนอ่ะโดรนมันแสบมากเลยอ่ะ ยิงปุ๊บอ้าว ยิงอะไรยิงผนังทำไมฮะ โอ้ยมาถึงนี่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่เลเซอร์1,100เว้ยมันก็ยังจับระยะที่ อันนี้อยู่ดีอ่ะ800อ่ะ โอ้ โห ดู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 โดนเจาะโล่เข้าไปเงือดดิ <laughs> หงอยเลยเจอเจาะโล่เข้าไปหงอยเลย ว้าวว้าว โอเคเรารอเจาะโล่ก่อนรอเจาะโล่ก่อนหุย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  เฮ้ยโล่หายโอ้ยเอ้าโดนอะไรเข้าไปอ๋อกัดก่อนกัดก่อน กัดก่อนยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะไม่ได้ใช้ปืนกันก่อน <laughs> เนี่ยเอสซินเนี่ยเอสซินมันคืออะไรอ่ะ มันไม่ใช่คิวด้วยนะ แปลกเนาะ หรือว่าคนที่โดนเข้าไปมันจะมีดูดิเอฟเฟกต์ dot เหรอ ใช่เปล่าวะ คนที่โดนจะมีเอฟเฟกต์ dot ติดปืนมาด้วยเหรอ ยิงตัวนี้ดูครับผมบลายบลายบลาย เสร็จไปอีกตัวหนึ่งอันเนี้ยขึ้นคิวอ่ะ ตัวแรกไม่ใช่เหรอ <laughs> มันเตะอะไรอ่ะ แล้วมันคืออะไรอ่ะเฮ้ยอาจจะเป็นลั่นอีกปืนลั่นอีก ตัวนี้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 นี้ ต่อโล่ไปครับ โอ้โหเรียบร้อยไป เฮ้ยเลเซอร์ก็ยังน่ารักนะ <laughs> ร้อนร้อนต้อง cool down ก่อน cool down ก่อนไอ้นี่ครับ โอ้โหโอ้โห จัดไปครับ แอสซิน คือคนที่ยิงเราแบบอะไรวะเนี่ยงงนะ โอเคติด last stand นะครับผม เสร็จไปอันนี้ยานแม่ครับผม ว้าวบลายไปดิครับ โอ้ยอย่างนี้มันจะดีใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยผมว่ามันดู <tsk> มันไม่ใช่ว่ะ อ้าวหลุดโอ้ต้องปืน600ปืน600จำไว้นะครับผม บางทีก็แบบเฮ้ยปืนนู้นระยะนี้ปืนนี้ระยะนั้นอะไรก็งงๆกันไปนะ โหเงียบอ่ะไม่มีเอฟเฟกต์อ่ะมัน test แรกอ่ะเนาะมันยังไม่มีเสียงมันยังไม่เร้าใจเลย ตัวนี้อะไรเอ่ยไททันเหรอ มันหมดเร็วนะแต่ก็ผมว่ามันก็ดูแบบพอดีพอดีแหละเนาะ ไม่ได้ดูเวอร์ไปอะไรไปนะ นี่ครับ โอ้โห ว้าเรียบโอ้โหหาย2ตัวเลยสุดยอด ร่างแตก ไปไหนต่อดีไอ้นี่ตัวอะไรครับ เฮ้ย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  มาจ้า โว้ ว้าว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 ร่วงไปจ้าร่วงไปจ้า เฮ้ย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  มาเด้มาเด้ โอ้ลุกลุกลุก นี่คือลุก หิวโล่ก่อนครับ ไงกัดก่อนเป็นไงบ้างอะกัดก่อนเป็นไงบ้างอะ ว้าวว้าว2 1ยิงเข้าไปครับยิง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 ล่วงไหมไม่ล่วงยานแม่ซ้ำครับผม เนี่ยยานแม่ล็อกดาวน์โคตรปวดอ่ะโคตรเจ็บปวดอ่ะ ชลังก้าครับ น่า เอาอีกมา โอ้ย บวกเลือกโลอีก โลเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอเคแต่ปืนมันแปลกๆเหมือนกันนะเอาจริงนะ โล่ไม่แตกด้วยนะ เรียบร้อยไปครับผม มา นิวตันครับ2 1แล้วยิงมัน โอ้โหเฮ้ยทำไมอันนี้เข้าอ่ะ <laughs> ทีม deathmatch ครับผมเราจะใช้ วอล นะแล้วไครซิสนะใช่ไหมใช่ไหมไครซิสใช่ไหม ป้าบ ล่วงโอ้ยไครซิสใช้โดนซิกเกอร์เลยครับผมบลายมาบลายกลับนะ นั่นโอ้โหปืนลั่นอีก โถ่ย เซ็งเลยปืนลั่นมา ยังไงต่อเนี่ยแล้วคือแบบมันแอบอะ นี่ไงไม่ต้องก็ได้แล้วจัสแตนอยู่ก็เข้าเบ้า โอเคครับครึ่งหลอดครับ อีกทีนะแหม มันอัดไว้เล่นแบบเดธแมทอะ มันไม่ลุยๆกันให้มันแบบสมชายชาตรี เจาะโลกครับ ไม่โดน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เสร็จไป เสร็จไป double kill ไปครับ เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนดีครับ <laughs> หลบก่อนดีครับ หุยหุยหุย ว้าวมาเป็นก้อนเลยลูกซองครับ โอ้โห โอ้ย เสร็จไปครับผม triple kill เฮ้ย6ปืนมันแรงว่ะ ขนาดปืนเล็กมันยังเข้าอะเนอะ อ้าวยิงตัวไหนกันวะเนี่ยคือบางทีก็งงนะ งงใจนะแบบล็อกเป้าตัวไหนวะโอ้ไรจินโอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมยังไม่เข้า แหมพี่ก็โลสนาเชียว แล้วไงอ่ะก็เราไม่ออกมาแล้วทำอะไรได้ว่าไรจินอ่ะ ต่อโลกครับ ปึ๊ดเข้าไปครับผม ไม่เข้าเหรอ โอเคกระทิงกระทิงกระทิง อ่ะติดโล่เหลือคนอื่นอีกโถ ตัวนี้ครับ เสร็จไป ไม่เอาไม่มันเลยว่ะเราเอาปืนอื่นเอาปืนอื่นมาครับผมลูกซอง ไปกัน let's go เพิ่มความเร็วด้วยปื๊ด นี่ตูดโด่งเลยหรือเปล่า <laughs> ร่อนที เหี่ยวเหี่ยวเหมือนเดิม โอเคครับผมเราไปลุยกันมีตัวใกล้ๆไหมนี่อุ้ย อินี่ปืน300ว่ะโอเคตัวนี้ใกล้สุดครับ ป้าบ โอ้ยไม่โดน <laughs> ว้าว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  เนี่ย เราก็ไปล็อกเป้าตัวไหนอ่ะ โอ้โห ไอ้นี่ครับผม เอาไม่ทันแล้ว ล่วงไป โอ้ดีดดีดมันดีดมันดีด โว้ นานเปลี่ยนโอ้โห เปลี่ยนเป้าเพื่อ เสร็จดิเฮ้ยไม่เสร็จอ่ะ โอ้โหสอง เอามันหายตัวอีกซะงั้น เนี่ยเฮ้ยลูกซองใหม่ก็ยิงมันนะใช้ไก่นี่นะ6ปืนน่ะมันก็ต้องมันอยู่แล้ว ว้าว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  ให้มันเนียนมันเนียน เรียบร้อยไปครับผมเลือดเหลืออยู่กับนิดนึงมันจะมาซ่า เน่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  เรียบร้อยไปครับผมยันแม่ลงไปครับชัดดาวไปเลย เนี่ยทั้งบลายทั้งล็อกขาบ้าบอ แอบก่อนแอบก่อนหูมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วลุกลุกลุกโอ้เพนเพนเพนโอ้โดนกระแทกกระแทกกระแทกครับผม มา ทิ้งมา เรียบร้อยแรมเพจกันไป วู้ฮู้ ว้าว หลบดิ อุ้ยอย่าแม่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 อ้า เห็นครับ โอ้โหจะเข้าจะเข้าจะเข้า มันสองตัวไงมันกระแทกแรงไง มาเดี๋ยวแล้วก็หนีดิเพิ่มโล่ก่อนครับผม โอ้ตายตายตายให้งู โอเคจ้า รอก่อนจ้า ว้าวว้าวว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย งูบินแล้วครับผม อือหือ อ้าว assist ครับผมมันคือเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่เข้าใจ assist มันมาจากไหนวะ โอ้ตายแล้ว โอ้โหลุก4ตัว เอาเลยครับเอาเลยครับ <chuckles> โอ้โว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 ้โอ้ติด โว้โว้ มาเพิ่มโล่เข้าไปอีกครับ โอ้โห Titan Slayer ครับผม ว้าว เริ่มห้าวเริ่มห้าวครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาลุกครับ เสร็จก่อนครับผมนี่ Tamer นะครับผม เงียบกิ๊บเหมือนกันเลย เงียบกิ๊บเหมือนกันเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเป็นโล่บั๊กหรือว่าโล่มันแบบยิงไม่เข้าจริงๆวะ เข้านะโล่ก็เข้านะเรียบร้อยไปครับผม assist ครับผม รัสเอฟเฟกต์รัสครับอันนี้อู้ยยานแม่ด้วย นี่ยานแม่บลายอ่ะโอ้โหล็อกดาวน์ด้วยป้อมปืนอ่ะ บ้าบอ เสียงมันไม่มีมันไม่มันเลยวะ <laughs> ไอ้ปืนเนี้ย เสียง <laughs> ว้าวว้าวว้าวอุ้ยลอยตุ๊บปองสามเร็ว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 มาวัดกันมา โอ้โหลุกอีก โลหมดแล้วโลหมดแล้วครับ เสร็จเลย โอ้โหโดนแล้ว กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยมัน ไอหุ่นอะผมว่า skill มันก็ไม่เท่าไหร่เว้ยมันยังไม่ได้ดูโหดเกินไปแต่ว่าปืนมันเยอะไงที่มันดูโหดอะ <laughs> และอีกอันหนึ่งที่โหดก็คือโดรนเว้ยโอ้โหคือมี quantum sensor มีตาทิพย์อะและคนที่ยิงเราเข้ามา ก็จะแบบลด damage จะ blind แต่ว่าเอ้ยไอ้ blind ผมว่ามันไม่นานเท่าไหร่ประมาณ2วิ3วิได้ไหมประมาณ2วิ ซึ่งโอเคผมว่าตกใจแบบตอนแรกนึกว่า5วินาทีอ๋อ5วิมันคือเวลา cooldown <laughs> แต่มันจริงๆผมว่ามันไม่สมควรมีเหอะ โดนอะไรวะแบบเฮ้ยเรายิงเขากับตาบอดเอง ลด damage เองอะไรอย่างนี้ และ ยิ่งกว่าหุ่นคืออียันแม่จนโอ้โห คือ shutdown ครับผม skill shutdown ของไอ้เจ้ามิวเนี่ย เฮ้ยศัตรูก็ blind ไงแล้วแถมมีป้อมปืนล็อกดาวน์ด้วยคราวนี้ โอ้พอโดนปุ้งไปล็อกดาวน์ปั๊บโดนเพื่อนลุมยิงโจมตี เฮ้ยอัปเดตหน้านี่คืออะไรกันวันนี้ มันจะอะไรกัน <laughs> ทั้งหุ่น6ปืนทั้งแบบยานแม่ blind ทั้งป้อมปืนล็อกขา โอ้โหแล้วปืนนี่ก็ใช้ได้นะมันก็ยิงแรงครับผมไอ้เจ้าปืน ซิกสเตอร์ <laughs> จำชื่อไม่ได้ ใช้ได้ครับผมเอฟเฟกต์ dot มันก็ซ้อนกันเยอะดีส่วนเอฟเฟกต์ rush จากปืนไอ Tamer เนี่ยก็โอเคแหละมันก็ทำงานเหมือนกันก็ผสมกันได้ครับผมก็คืออาศัยอย่างละ3ยังได้เลยอันจริง <laughs> โอเคกันเพื่อนใน test แรกเนี้ย ไอ้โลกของเจ้าเนี้ยอาจจะมี bug บ้างเล็กน้อยครับผมอาจจะแบบไม่สมบูรณ์ 100% แหละเพราะ test แรกอะเนาะยังไงก็ต้องรอดู test ต่อไปครับผมว่า เจ้า Tamer ไอ้เจ้าเดกอนเนี่ย <laughs> มันจะเป็นยังไงบ้างโอ้ชื่อมันปืนมันเยอะเหลือเกินนะ โอเคครับผมเพื่อนยังไงก็คอมเมนต์มาคุยได้นะผมว่าเจ้าเดกอนใน test เนี้ยเป็นยังไงบ้างแล้วเพื่อนชอบปืนอันไหนใน5ปืนนี้ที่ผมใช้มาคุยกันสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล